เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนคนที่ทำอาหารไม่เป็นเลยนะครับ เพื่อทำอาหารในแบบของ Juice Dining นะครับผม ใส่เนยครับใส่เนยครับ
อ๋อ
ใส่เนยครับ
เชฟครับนี่
<laughs> กุ้งกี่นาทีครับ กุ้งกี่นาที
หนึ่งบอครับ
กระทะไหมครับ กระทะไหม
ใช่ครับเชฟครับ
ใครทำเส้น
ครับผมครับ
<laughs> เหลืออีก10
ลอง
วินาทีครับ
ครับครับเชฟ
10 9 8 7
เชฟ สวัสดีทุกคนนะครับที่ดูรายการของเราตอนนี้นะฮะรายการนี้ชื่อรายการตามใจแขกครับผม เป็นรายการใหม่ของเรานะรายการที่จะมาพูดคุยกันกับแขกรับเชิญแล้วก็ตามใจแขกทั้งรายการเลยแขกอยากทำอะไรก็ทำพูดพิธีกรทำอะไรก็ทำเหมือนกันนะครับในรายการนี้นะแล้วก็วันนี้ดีใจมากที่ได้เจอเชฟบิวนะครับสวัสดีเชฟบิวอีกรอบนะฮะแล้วก็เกริ่นให้ทุกคนทางบ้านฟังอีกทีนะเชฟบิวคือเชฟที่เข้าแข่งขันในรายการ
ครับ <laughs> ได้ครับ สวัสดีครับ
Hell's Kitchen นะครับแล้วก็เป็นแชมป์นะครับสดๆร้อนๆเลยเราก็เลยบุกมาหาเชฟบิวที่ร้านเลยนะครับเพื่อจะได้คุยกันในหลายเรื่องของเชฟบิวเนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้เลย
มาย้อนวันๆกันหน่อยครับเชฟบิวผมอยากรู้ว่าย้อนกลับไปในวันที่เป็นเด็กชายบิวหน่อยตอนเด็กๆชีวิตเราผูกพันกับการทำอาหารมาขนาดไหนฮะ
ได้ครับ จริงๆต้องบอกว่าตอนชีวิตวัยเด็กเนี่ยไม่ได้ผูกพันกับการทำอาหารเลยครับออกแนว
เออ ครับ
dark ซะมากกว่า
เออ
เป็นเหมือนกับ dark zone เลยช่วงชีวิตวัยเด็กครับเก่งว่าเลยเกเรตามภาษาครับ
เออ ครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับด้านอาหารใดๆเลย
คือไม่ได้เรียบร้อยแบบนี้ตอนนั้น
ไม่ได้เรียบร้อยแบบนี้เลยครับตอนนั้นมันคือเป็นเหมือนกับว่าหนุ่มใจร้อน
<laughs> ครับ เออแล้วจุดพลิกที่มันทำให้เริ่มแบบเข้าสู่การทำอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันไปเริ่มตรงไหนฮะ
<laughs> ใช่ครับ คือเหมือนกับว่าพอเราเกเรแล้วเราไม่ได้เรียนนะครับ
อืมอืม
มันก็ทำให้เราสูญเสียโอกาสทางด้านความรู้ไปแล้วก็วันหนึ่งเราก็หางานทำไปเรื่อย
ครับ
โดยที่เรายังไม่ได้มีแบบฝันหรือมีอะไรในใจ
อา ครับ
จนวันหนึ่งที่เราได้ไปทำงานในโรงแรมหนึ่งที่แบบว่า
อืม
ได้ไปทำในครัว
อืม
ไปเป็นเด็กหั่นผัก เด็กล้างจาน เด็กขนผักขนของ เก็บของ เปลี่ยนอาหารในไลน์บุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็เลยเป็นจุดประกายที่ทำให้เราแบบรู้สึกหลงเสน่ห์การทำอาหาร
อืมงั้นทีนี้ก็คือในช่วงแรกที่เข้าไปก็คือไปหั่นผักเก็บผักอะไรใช่ไหม
ใช่ครับก็ไปเป็นเหมือนพนักงานรายวันปกติเลยครับ
เออ ครับ
ที่แบบว่าคอยขนผักเวลาเขามาส่งขึ้นมาเก็บในตู้มาหั่นผักล้างผัก
อืมเออๆๆๆ
เดินในไลน์บุฟเฟ่ต์เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนของอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือขอให้ได้มีงานทำไปก่อนณตอนนั้นถูกไหม
ใช่ครับณ ตอนนั้นคือเราเหมือนว่า
อ๋อ
เราอยากมีงานทำแล้วพอเราเข้าไปทำปั๊บเนี่ย
ครับ
เราได้เห็นเขาผัดอาหารกันแล้วแบบโอ้โฮไฟลุกมันเท่มากเลย
อืม ไอ้ไฟฟู่ๆ
วุ่มๆชอบชอบเลยครับเฮ้ยมันเท่มันเท่มันเท่
ครับ เออๆๆ
แล้วมันบวกกับว่าโรงแรมที่เราอยู่อะครับ
ครับ
อาหารเขาสวยมาก
อืม
พอเราเดินลงไปในไลน์บุฟเฟต์อย่างเงี้ยเราต้องไปเปลี่ยนอาหารแล้วโอ้โฮมันน่ากินอะมันสวย
อืม
เราไม่เคยเห็นแบบนี้
เออ นานไหมครับกว่าจะแบบถูกระบบถูกวิธีเขาอะ
นานครับ นานครับผมก็เป็นปีเลยครับเพราะว่าเราเข้าไปเป็นพนักงานรายวันกว่าที่เราจะได้บรรจุเป็นพนักงานจริงๆก็ผ่านไป4ปี
เออ อ๋อ ครับ อืม ฮะจริงเหรอ4ปีเลยเหรอตอนนั้นน่ะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋องั้นทีนี้พอไอ้4ปีนั้นน่ะถามระหว่างทางในช่วงที่มันคือระยะมันนานมากนะกว่าจะบรรจุหรือกว่าจะอะไรก็ตามมันมีความท้อหรือมีอะไรบ้างไหมตอนนั้นน่ะ
ครับ จริงๆถามว่ามีความท้อไหมผมว่าในช่วงวัยนั้นมันสนุกมากกว่าแล้วมันเหมือนกับว่าเราเลือกว่ามันเป็นฝันของเรา
อืม
มันเป็นสิ่งที่เราหลงรักมันน่ะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้เราทุ่มเวลาไปกับเขาเลย
อืม อืม
ไปแต่เช้า กลับดึกสุดอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่ว่าได้อยู่ดูคนอื่นเขาทำครัวเพราะว่า
อ๋อ เออๆ
ถ้าเราอยู่ในเวลาปกติเรามีหน้างานของเราใช่ไหมครับเราไม่ทันทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีความคิดใหม่
ๆเราไม่ทันเออ อ๋อ ครับ
ไปเร็วกว่าเดิมไปทำงานเราให้เสร็จตั้งแต่เช้าเลยก่อนเข้างานเลย
อืม อือๆๆ
เพื่อที่ว่าเวลางานเราเราจะได้แบบเดินเฉิดฉายเดินแอบดูคนนู้นเดินแอบดูคนนี้ใช่ครับ
แล้วตอนเย็นก็จะได้ดูได้ต่ออ๋อทีมงานนะครับไปสืบทราบข้อมูลมาเนี่ยผมอ่านตามโจทย์ของป้ายเลยเขาบอกว่าโรงแรมอโนมากรุงเทพเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนชีวิตเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนชีวิตเลยของเชฟ
<laughs> แอบดูป้าย <laughs> ใช่ครับ เป็นโรงแรมแรกที่ผมได้เข้าไปทำเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
อืม
แล้วก็เป็นโรงแรมแรกที่ทำให้ผมหลงเสน่ห์การทำอาหาร
อือๆๆ
แล้วรู้สึกว่าเนี่ยคือเป้าหมายในชีวิตมันเลยทำให้เหมือนกับเราทุ่มความเป็นตัวเราทั้งหมดไปกับอาหาร
อืม อืม
ในยุคนั้นมันไม่มีการแบบมานั่งสอนกันแบบอันนี้ใส่เท่านี้นะอันนี้ใส่เท่านี้นะไม่มีครับใช่ใช่แล้วก็
เออมันไม่ มีออนไลน์ให้เราดูขนาดนั้นเนาะครับอืม
เชฟแต่ละท่านเขาก็จะไม่ได้ว่างลงมาถึงขนาดสอนเราได้เพราะเราเป็นแค่เด็กหั่นผัก
ครับ เออ
เราก็ต้องไปแอบดูจากพี่ที่เขาทำมาก่อนที่เขาอยู่หน้าเตาว่าเฮ้ยเขาทำยังไงเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับพอวันหนึ่งที่เราทำได้ความโชคดีของเราที่ท่านน่าจะเห็นอะไรในตัวเรา
ครับ เออๆๆๆ ครับ อืม
ก็เลยเอาเราขึ้นมาสอน
ครับครับ
อะไรต่างๆทำให้เราเหมือนกับว่าได้ประสบการณ์ได้ความรู้ทางด้านอาหารมากขึ้น
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้กลายมาเป็นเราในวันนี้
อ๋อคือจุดเปลี่ยนเลยนะถ้าพูดถึงเนาะงั้นทีนี้อยากรู้จานแรกที่ทำจำได้เปล่าว่าทำอะไรเออผมอยากรู้ทำเมนูอะไรครับจานแรก
จุดเปลี่ยนในชีวิตเลย จำได้ครับผม ก็คือวันนั้นมันจะเป็นช่วงที่แบบ จังหวะ โชคดีมาก หรือโชคร้ายก็ไม่รู้
ครับ
<laughs> มันจะเป็นปลาซาบะย่างซอสเทริยากิครับ
อาที่เราเคยกินกันตามร้าน่อะอา
ใช ซึ่งมันจะต้องออกไปในไลน์บุฟเฟ่ร้านแล้วก็พี่ที่เขาอยู่หน้าเตาวันนั้นน่ะ
ครับ อืม
พี่เขาไม่สบายก็เลยต้องเป็นเชฟเล็กอ่ะเป็นคนลงงานแทน
ครับ อา
แต่ทีเนี้ยเชฟท่านก็ขึ้นไปประชุม
อาเขาก็ติดงานของเขาอยู่อา
เขาต้องประชุมก่อนซึ่งทุกอย่างมันอยู่ในแผนของเขาอยู่แล้วแต่เราอ่ะเห็นว่าเขาไม่อยู่เราก็ถือวิสาสะเลย
ครับ ครับ เออ เฮ้ยคุณถือวิสาสะเลยเหรอคุณ
เราลุยเลยทำปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปั๊บวางไว้แล้วก็ตีเนียนทำเลย
เออ อา ครับ
เรียบร้อยครับโดนด่ายับเลย
จริงเหรอวันนั้นอะนะเพราะว่าเราไปตีเนียนทำใช่เปล่า
<laughs> ใช่ครับ เรายังไม่ได้มีสิทธิ์ไปทำแต่ว่าเราดัน
อ๋อ
เหมือนกับว่า ไปทำมาก่อนพอเชฟก็เห็นว่าเราทำได้มันก็เลย
อืม เออ
อ่ะทำได้นี่หว่า
อา
มางั้นลงหน้าเตาเลย
เออ
มันก็เลยเป็นเหมือนกับจุดเปลี่ยนที่แบบโชคดี <laughs> บนความดื้อนั้น
เออบนความดื้อนั้น เอออย่างรายการที่เราเห็นเนาะเราจะเห็นมันมีการ attacking กันมีความกดดันมีอะไรในครัวจริงๆมันดุเดือดขนาดนั้นไหมครับ
ครับ จริงๆในครัวจริงๆดุเดือดเหมือนกันครับต้องแจ้งว่าแล้วแต่ครัวด้วยแล้วแต่สไตล์อาหารที่ขายด้วยถ้าอย่างครัวที่ขายอาหารแบบเป็นเซตเป็นคอร์สหรืออาหารแบบว่าลูกค้าสั่งเข้ามาเนี่ย
อืม อือๆๆๆ อืมๆ
มันจะมีความเร่งด่วนความกดดันที่
อืม
เราต้องเร่งเวลา
ครับ
ทุกอย่างมันจะคล้ายๆกันในรายการเลย
อืมๆ
มันก็คือเหมือนกับเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในครัวจริงๆซึ่งบางครัวอาจจะไม่ได้เหมือนกับว่า
ครับ
เสียงดังหรือรุนแรงขนาดนั้นแต่บางครัวก็อาจจะเสียงดังรุนแรงกว่านั้นก็มี
อืม อา
มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในครัวทุกที่ครับ
ครับอ๋องั้นหมายความว่าเชฟเจอทั้งสองเออ เชฟดุไหมในครัว
จริงๆผมดุมากนะครับในครัวผมดุมาก
จริงเหรอ หมายถึงสมมติในร้านเชฟบิวตรงเนี้ยดุไหมที่เนี้ย
ดุมากครับการันตีเลยว่าดุมากคือมันเหมือนกับอาหารจานหนึ่งเราทำให้คนทานใช่ไหมครับให้ลูกค้าทานเนี่ยมัน
จริงเหรอ
sensitive มากเพราะว่าลูกค้าต้องทานเข้าไป
เขามาทานเพื่อเราด้วยเพราะเราด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเขาทานเข้าไปเนี่ยถ้ามันทำออกมาไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์ตามหลังได้เช่นท้องเสียอาหารเป็นพิษมันก็เลยเกิดความตึงเครียดขึ้นมาในครัวเพราะว่าอาหารแต่ละจานเนี่ยกว่าเราจะคิดขึ้นมาหรือ
เออ อ๋อ เออ
create ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันต้องแบบมีการชิมแล้วชิมอีก test แล้ว test อีกว่าเนี่ยมันโอเคแล้ว
อืม อืมงั้นแปลว่าตอบตามรายการตรงนี้ว่าคุณคือเชฟที่ดุถูกไหมจริงๆแล้ว
ใช่ ผมคือเชฟที่ดุมาก <laughs>
<laughs> จริงเหรอเอาแล้วอย่างสมมติผมดูในรายการทีวีทำไมเป็นมุมคนจะเห็นมุมที่อ่อนโยนและเบาบางเพราะอะไรฮะ
ครับ ผมต้องบอกว่าในความดุอะมันต้องเลือกดุเป็นเวลา
อ่า
ผมมองอย่างนี้นะว่าเวลาเราดุมันต้องดุเป็นเวลาคือ
อืม
ตอนนี้มันคือเวลาถ้าเราดุไปเนี่ยมันคือพัง
อ่าเหมือนเขากำลังตั้งใจอยู่แล้วไปโต้มมาอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ถ้าเกิด ใช่ มันควรต้องมีคนที่แบบดึงสติขึ้นมาหรือคุยให้กำลังใจให้เขารู้ว่าเฮ้ยเขากลับมาได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้ทีมมันรันต่อไปได้
ครับ อ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดในโหมดที่ร้านบางทีเนี่ยที่ดุมันก็จะเป็นในโหมดที่แบบอาหารมันเสิร์ฟไม่ได้มันเสียจริงๆเงี้ยเราก็จะดุดุเสร็จปั๊บเราก็ค่อยบอกเขาว่าเฮ้ยต้องทำยังไง
เออ เออเออเออ อ่าคือถ้าพูดง่ายๆเชฟบิวก็มีทั้งมุมที่อ่อนโยนมีมุมทั้งดุมีทั้งอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วเป็นคนตลกไหมจริงๆแล้วเป็นคนแบบเฮฮาไหม
ต้องแก้ไขครับ ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆผมนี่เป็นคณะตลกคณะหนึ่งเลย
จริงป่ะสีเหลืองนี่เชฟได้ไหมภาษาอังกฤษเชฟนี่ได้สีเหลืองไหม
<laughs> สีเหลือง yellow ครับ
โอเคงั้นถือว่าโอเคผ่านแล้วถือว่าไปด้วยกันได้แล้ววันนี้
อ่า ใช่ครับ
อ๋อคือจริงๆเป็นคนตลกอะที่เนี่ยนะเป็นคนตลก
ก็จริงจริงๆผมมองว่าผมพยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า
เออแต่งานก็คืองานเนอะถ้าพูดถึงเนอะเออ
งานก็คืองานถ้าเกิดว่านอกเวลางานเราก็เฮฮากันได้อะไรกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเออเป็นอีกเรื่องที่ผมสนใจแล้วผมว่า
เป็น คนแบบหลากหลายบุคลิกครับ
มันดูเป็นคนหลากหลายนะแต่แบบตอนที่ดูในทีวีเราจะเห็นแค่มุมเดียวเนอะ
ใช่ครับ เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงอะครับ
เออ
เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ตัวเราเองมีความสุขที่สุดก็พอละ
ครับ อืมอืม
ที่แบบไม่ได้เป็นลบให้กับใครก็พอ
อืมครับ
ใช่ครับ
ผมเจอเชฟบางทีแล้วผมเลยอยากจะเข้าครัว
ได้เลยครับ
อยู่ๆมาผมวันนี้ผมก็อยากจะคึกเข้าครัวมา
ได้
งงดิทางบ้านไม่ใช่ทางบ้านงงทีมงานก็งงไม่ผมคือต้องพูดกันว่าผมไม่เป็นคนทำอาหารไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันว่าพอเข้าครัวแล้วจะเป็นไงไอช็อตที่เราดูในซีรีส์หรือดูในภาพยนตร์มันจะมีเกิดขึ้นไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่ <laughs> ครับ รับรองเลยครับเดี๋ยวต้องมีการปาจานกันเกิดขึ้น
เดี๋ยวมีปาจานโชว์นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าผมจะไปทำเมนูนี้กันยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับก็มาอยู่ที่เขาเรียกว่า
<laughs>
station
ครับผม
ทำอาหารวันนี้อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นกันไปแล้วว่าวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะเข้าครัวในชีวิตผ่านมือเชฟ
ได้ครับ
Hell's Kitchen
ได้เลยครับ
ผมอยากรู้ก่อนเบื้องต้นครับเมนูนี้เราเรียกว่าอะไรนะครับวันนี้
วันนี้เราจะทำเป็นเมนูสปาเกตตี้ทัฟเฟิลซอสครับเสิร์ฟคู่กับกุ้งย่างเนยแล้วก็จะเป็นไข่แซลมอนครับผม
ครับ ทีนี้อยากรู้อย่างเมนูแบบนี้ในรายการ Hell's Kitchen นะครับเขาให้เวลากี่นาทีนะเมนูนี้
ได้ครับ จริงๆถ้าเป็นเมนูแบบนี้ถ้าในรายการน่าจะกดเหลือ2นาทีครับถ้าทั่วไปก็ประมาณ3-4นาที
แต่ถ้าคนไม่เป็นอย่างผมเดี๋ยวดูกันว่ากี่นาทีนะครับเพราะน่าจะไม่รอดนะครับ
<laughs> เหลืออีกกี่นาทีครับกี่นาที
ไม่ทันแล้วครับเชฟไม่ทันแล้วครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้ทีเราค่อยๆเริ่มกันไปแล้วก็คุยเรื่อง Hell's Kitchen กันไปด้วยดีกว่าไหนๆก็เริ่มแล้วงั้นขั้นตอนแรกผมต้องเริ่มยังไงครับกับเมนูนี้
ได้เลยครับผมได้เลย ขั้นตอนแรกเลยครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการตั้งกระทะครับผม
ก่อน
ตักเนยใส่ลงไปก่อนครับผม
ครับ
ใส่เนยครับใส่เนยครับใส่เนยครับ
อ๋อ เชฟครับอันนี้ใส่เลย
ใส่ได้เลยครับผม
อ๋อ ครับ
ครับเราก็วิธีกลิ้งกระทะเราก็กลิ้งให้ทั่วครับผม
นี่นะครับ อ๋อคือกลิ้งกระทะก่อนให้เนยมันรอบๆใช่ไหมครับ
ให้เนยรอบๆแล้วเดี๋ยวเราเอากุ้งลงไปย่างกันครับเพื่อเอากลิ่นกุ้งให้เข้าไปอยู่ในเนย
อ่า อ่าครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะเอากระทะเนี้ยผัดทัฟเฟิลต่อครับ
ครับผมนี่แถวบ้านเรียกจับมือทำนะครับนี่
กุ้งกี่นาทีครับกุ้งกี่นาที
หนึ่งบอครับ <laughs> อ๋อนี่คือเราจ้างอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับอ๋อครับนี่ผม
ใช่ครับผม ถ้าเวลาเราย่างเงี้ยครับตัว น้ำโปรตีนของกุ้งเนี่ยหรือความหอมของกุ้งเนี่ยมันก็จะซึมลงไปที่เนยใช่ไหมครับเราอาจจะหรี่ไฟลงอีกหน่อยนึงเพื่อไม่ให้เนยเขาไหม้
อืม อ๋อ ครับ แล้วอย่างนี้เนยกุ้งติดกระทะทำไงครับเนี่ย
ถ้ากุ้งติดกระทะเดี๋ยวเราต้องบอกกุ้งครับว่าเฮ้ยอย่าติดอย่าติด
อย่าติดอย่าติดครับ
ใช่ สักพักหนึ่งก่อนเราค่อยกลับครับผม
อ๋อเพราะว่าอย่างผมเคยแบบเห็นคนกลับปุ๊บปั๊บไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นอ๋อ
ไม่จำเป็นครับ คือเราจะกลับเลยก็ได้หรือว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆกลับก็ได้อาจจะนั่งทานข้าวต่อก่อนแล้วค่อยกลับก็ได้
อืม อืม อ๋อใช่แล้วก็กลับไปเลยไม่จ่ายตังค์อย่างนี้ นะ <laughs> ครับอ๋อ
<laughs> ทีนี้เดี๋ยวเราพลิกกุ้งได้เลยครับผม
ครับพริกกุ้งนะครับพริกกุ้งให้ผมพริกกุ้งให้ อึ๊บนี่ถ้าเป็นใน Hell's Kitchen ผมน่าจะออกไปจาก Hell's Kitchen แล้วตอนนี้นะครับอ๋อ
ขณะนี้เหลือเวลาอีก1 นาทีครับ <laughs> ได้ครับสังเกตดูว่าตัวกุ้งเขาก็จะมีเหมือนกับคราบแบบตรงใช่ครับมันจะได้ความกรอบจากตรงนี้ด้วยที่ว่ามันเป็นคราบโดนเนยร้อนๆทำให้มันเกิด
ไม่ทันครับเชฟไม่ทัน อ๋อ ครับ มันจะมี texture ของมันอยู่เนอะ ครับ
crust
แล้วอยากรู้ว่าเชฟบิวทำไมถึงไปแข่ง Hell's Kitchen นะครับ
จริงๆที่ตอนนั้นไปแข่ง
อยากรู้
Hell's Kitchen เพราะว่ามันคือเหมือนกับรายการที่เราฝัน
อืม
ผมชอบดู Hell's Kitchen มากเลยคือผมต้องบอกว่าผมอ่ะอาจจะมีโอกาสน้อยกว่าคนอื่นเขาในการที่เราไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการทำอาหารมาเลย
เออ ครับ อืมอืมอืม
เราทำจากประสบการณ์จริงทีเนี้ยพอวันหนึ่งที่เราขึ้นสู่จุดที่มันสูงในคำว่า Executive Chef
อ่า
มันทำให้ไม่มีใครมาสอนเรา
เออ
พอเราต้องกลายเปลี่ยนภาพลักษณ์จากการที่เราถูกสอนกลายเป็นไปสอนเขา
ไปสอนคนอื่นเออ
มันก็เลยทำให้เราต้องเหมือนกับหาดูรายการอาหารต่างๆเพื่อแบบหาความรู้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม
Hell's Kitchen ก็เป็นหนึ่งรายการที่ผมชอบดูเพราะว่ามันได้เทคนิค
อืม
Basic Cooking ค่อนข้างเยอะ
อ่าตื่นเต้นไหมตอนที่ไปสมัครตอนนั้นคิดว่าจะได้ไปถึงรอบสุดท้ายที่เขาเอาเข้าไปแข่งในรายการ
จริงๆแอบกลัวครับไม่ยอมส่งวิดีโอสมัครจนเหมือนกับ อาทิตย์สุดท้ายก่อนเขาปิดรับสมัคร
เออเออค่อยไปส่งเหรอ
ใช่ครับแฟนก็บอกว่าถ้าวันนี้ไม่ถ่ายแล้วไม่ต้องไปแล้วแล้วไม่ต้องมาบ่นที่หลังว่าเสียดาย
เออ
เราก็เลยอ่ะงั้นอัดวันนี้เลยแล้วส่งเลย
อ๋ออ่ะแล้วพอไปถึงแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ไปถึงแล้วพอรู้ว่าเข้ารอบได้ไปแข่งในรายการเนี้ย
ดีใจครับดีใจมากเฮลั่นล้านเลยครับเฮ้ยเราได้เราติดเราได้ไปแข่ง
อืม ครับ
มันคืออีกหนึ่งรายการที่เราแบบฝันว่าเฮ้ยเราอยากสักครั้งหนึ่งในโอกาสที่เราอยากไปแข่งดูครับโอเคกุ้งเรียบร้อยครับ
อืมอืมอืม ครับอ่ะกุ้งได้แล้ว
ครับเสิร์ฟลงถาดก่อน
อ๋อนะครับนี่นะครับนี่ทีมงานดูนะผลงานวันนี้ผมทำกุ้งเป็นแล้ว
นี่
อย่างน้อยโตเป็นหนุ่มแล้ววันนี้
กระทะไหมครับกระทะไหม
ใช่ครับเชฟครับอยากโชว์กล้องเหมือนครับ <laughs> แล้วไงต่อครับผม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวทัฟเฟิลตัวนี้จะเป็น truffle paste นะครับ
อ่า อืมอืม
เป็นเนื้อทัฟเฟิลที่ว่าบดรวมกับเห็ดแชมปิญองครับมันจะมี
อ๋อ
เราสามารถไปเลือกดู product พวกนี้ได้มันจะมีค่าความเป็นทัฟเฟิลบอกอยู่ว่าเยอะหรือน้อย
อืม อ๋อว่าใส่ทัฟเฟิลไปมากน้อยขนาดไหนครับ
ใช่ครับแต่ตัวเนี้ยผมตั้งชื่อเขาว่าเห็ดกระโดด
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพอเราใส่ไปในกระทะเราจะเห็นว่ามันกระโดดได้ครับ
เอางั้นเราก็เดินออกจากตรงนี้สิครับ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวเราใส่ตัว truffle paste ลงไปนะครับประมาณ1ช้อน
<laughs> อ่า
ปึ๊บ เห็นไหมครับเห็ดกระโดดใช่ครับด้วยความที่เขามีน้ำมันแล้วก็มีเห็ด
อ๋อมันจะดีดขึ้นมาใช่ไหม
แชมปิญองด้วยครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่ครีมลงไปพอเราใส่ตัว
ครับ อ๋อ
truffle paste ไปเราก็ใส่ครีมตามเลยครับด้วยความที่กระทะเขาร้อนอยู่แล้วตัวทัฟเฟิลลงไปโดนไฟพอเราใส่ครีมเนี่ยกลิ่นหอมของกุ้งกับทัฟเฟิลเนี่ยเขาก็จะเริ่มเข้าไปที่ครีมไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเคี่ยวตัวนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ อืม ครับ ทีนี้พอไปแข่งแล้วครับในรายการที่มันต้องดุดันมากๆเป็นยังไงบ้างกับการโดนด่าในแต่ละครั้งในแต่ละอาทิตย์ที่เกิดขึ้น
ครับ จริงๆ จริงๆต้องบอกว่าเครียดครับเครียดเลยแล้วก็
เออ
มันเป็นเรื่องที่ ทำให้เราสูญเสียความมั่นใจได้ตอนที่เราแข่ง
เออตอนแรกๆใช่ไหมไปก็โดนเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเวลาโดนอะไรขึ้นมาหนึ่งรอบปั๊บเนี่ยมันจะสูญเสียความมั่นใจเลยว่าเฮ้ยไปไงต่อดีวะไปไงต่อดีวะทำยังไงต่อดีวะ
เออ เออ ที่ผ่านมาเรามันถูกต้องหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋องั้นหมายความว่าที่เราเห็นในรายการมันก็คือเหตุการณ์จริงทั้งหมด
ใช่ใช่ครับใช่ มันคือเหตุการณ์จริงทั้งหมดครับคือระบบการทำงานในครัวครับเราจะมี
เออ
head chef หนึ่งท่าน
ครับ
head chef จะเป็นเหมือนกับคนที่ create อาหารชุดนี้ขึ้นมาว่าเราจะขายเป็นอะไรถ้าเกิดเราไม่รักษามาตรฐานไว้อาหารไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันก็จะทำให้เสียชื่อ
อืม อืม
head chef ของแต่ละท่านได้
อ๋อ
มันก็เลยจะเป็นความกดดันที่หนึ่งและเรื่องอาหารที่ไม่ใช่อาหารเราเอง
เออ เออเออ
ความกดดันที่สองเรื่องเวลา
ครับ
เวลาที่เราถูกบีบถูก challenge ให้ต้องแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อให้มันออกตรงตามเวลาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เรากดดันเข้าไปอีก
อืม ครับ อืมครับมันก็เรียกว่ามีแบบความกดดันหลายอย่างเกิดขึ้น
ใช่ครับผม
นี่ถ้าสังเกตดูนะครับซูมเข้าไปฮะตอนนี้กำลังมีฟองขึ้นมาโป๊ะปะโป๊ะปะอยู่ตรงนี้นะครับคือวันนี้เป็นความรู้สึกครั้งแรกที่แบบผมได้เห็นฟองมันแตกนะครับซึ่งผมคุยโปรดิวเซอร์สั่งมาให้ผมมันต้องมาคุยกับกล้องตรงนี้นะครับก็นี่นะครับเป็นฟองครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ใช่ครับ ไม่แล้วครับไม่แล้วครับ
ไม่กินแล้ว แล้วอย่างมุดอย่างพอเราไปแข่งแล้วอะไรเงี้ยครับความกดดันเกิดขึ้นโอเคในรายการส่วนหนึ่งกับเพื่อนเพื่อนร่วมทีมด้วยมันมีเรื่องดราม่าทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์เงี้ยเราได้ดูพอดูย้อนหลังแล้วเป็นไงบ้างพอกลับมาดูแล้วตอนที่ตัดเสร็จ
ครับผม ครับ ผมว่าผมพอกลับมาดูแล้วบางทีมันความรู้สึกเรามันยังคงอยู่เราต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละคนไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
มันก็จะอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนเลย
ครับ
ว่ามุมมองของใครเป็นแบบไหน
ซึ่งจริงๆทุกคนนะเขาก็มีเป้าหมายเดียวกันอย่างที่เชฟบอกนะตอนแรกแล้วมันคือการมาแข่งขันถูกป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราแข่งขันเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดส่วนในเรื่องมิตรภาพมันมีอยู่แล้วแหละใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ครับ มันมีอยู่แล้วครับผมใช่ครับ
ครับงั้นทีนี้สัปดาห์ที่ยากที่สุดสำหรับเชฟคิดว่าสัปดาห์ไหนแข่งมา
สัปดาห์ที่ยากที่สุดสำหรับผมมันน่าจะเป็นสัปดาห์ที่เราต้องออกไปยืนและเกือบโดนถอดเสื้อ
อืม เออที่เขาแกล้งอะนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เขาเซอร์ไพรส์แต่เราไม่เซอร์ไพรส์เขาใช่ไหมตอนนั้น
ไม่เซอร์ไพรส์ครับน้ำตาร่วงโบ๊ะเลยครับ
เออ สัปดาห์นั้นคือจริงๆแล้วคือเราคิดไหมว่าไปแล้วแน่ๆวันนั้นอะ
<laughs> เราพยายามสู้ว่าเราอะจำข้อผิดพลาดเราได้หมด
อืม
เราเลือกที่เราจะเป็นคนชัดเจนว่าเราทำผิดเรายอมรับผิด
ครับ
แล้วเราจะไม่พลาดมันซ้ำเราเลือกที่เราจะจำว่าเราผิดอะไรไปบ้าง
อืม อ่า
เพื่อที่เราจะได้แก้ไขมันถูก
ครับ
แล้วก็ในมุมมองของเรานะตอนนั้นอะเรามองว่าการที่มันเกิดปัญหาแต่เรายังกลับมาได้
อืม
มันไม่ได้เกิดปัญหาจนเหมือนติดแล้วก็ไปต่อไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามแบบ
ครับอืม
ลุ้นขอให้ตัวเรารอด <laughs> เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มปรุงครับผม
ก็เลยรอดมาถึงตรงนี้ ครับ
เริ่มจากเกลือหนึ่งหยิบมือครับ
หยิบมือของเชฟเนี่ยหยิบมือยังไงแบบสมมตินี่คือเกลือนี่ถูกไหมครับเราต้องใช้ช้อนหรือใช้มือหยิบ
ครับ จริงๆครับเราต้องใช้ช้อนเพราะว่า
เออ
มันอาจจะดูไม่สะอาดใช่ไหมครับ
อ่า อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะกลั่นแกล้งคนหน่อยเราก็ต้องหยิบมือ
งั้นเราควรทำอะไรแบบนี้กับเหตุการณ์นี้ <laughs> สมมติใช้ช้อนแล้วกันสมมติใช้ช้อนมันควรประมาณไหนครับ
<laughs> ครับผมก็แค่ไปปลายช้อนครับผมนิดหน่อยใช่ครับผม
ไปอย่างนี้เนาะ นี่นะครับหยิบมือวันนี้ผมได้รู้จักคำว่าหยิบมือก็คือนี้
ใช่ครับ รับรองเค็มแน่นอนครับ
ฮะงั้นผมออกนิดนึงเอาใหม่
<laughs>
นี่อย่างนี้ประมาณนี้
ได้ครับผม
โอ้ยนี่มาโบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วนะครับ
เห็ดกระโดดแล้ว ใช่ครับ
นี่ครับ
เสร็จแล้วก็จะเป็นพริกไทยดำครับ
ครับพริกไทยดำนี้ไม่ต้องมีช้อนแล้วเหรอช้อนมี
ใช่ครับให้หยิบมือครับให้หยิบมือ
<laughs> เหมือนกันเนอะคล้ายๆกัน
<laughs> ใช่ครับผม
นี่นะครับ
โอเค
ครับคนได้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
คนควรคนแบบไหนวิธีคนที่ถูกต้องของเชฟ
จริงๆวิธีคนก็คือคนหมุนไปปกติได้เลยครับ
อ๋อคืออย่างนี้หมุนไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเกิดเป็นของคาวเป็นพวกซอสเป็นอาหารพวกนี้ครับเราไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องการคนแต่ถ้าเกิดเป็นเบเกอรี่เนี่ยเราคนไปขวาก็ต้องขวาหมด
ครับ อ๋อ
ถ้าคนไปซ้ายก็ต้องซ้ายหมด
ใช่เพราะเขาบอกถ้าซ้ายมันจะเพี้ยนเลยอ๋อ
ใช่ครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้อากาศเข้าไปด้านใน
ครับ อืม
วัตถุดิบของเราหรือเนยหรือครีมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
พอเราต้องการให้อากาศเข้าไปเนี่ยการตีหนึ่งครั้งมันเป็นการพาอากาศเข้าไป
ครับ
พอเราหมุนไปอีกทางหนึ่งปั๊บมันเหมือนเราตีสวนอากาศเขาก็จะออกมันก็จะแฟบลง
อ๋อ อ๋อใช่แต่อาหารมันคนละแบบเนอะ
ใช่ อาหารคนละแบบครับผม
งั้นโจทย์ที่ไปทำใน Hell's Kitchen นะฮะความยากของมันอยู่แบบอะไรที่ยากที่สุดในครัว
จริงๆผมมองว่าทุกอย่างเลยนะครับมันยากมากเช่นโปรตีนเนี่ยยากตอนเราขายจริงเพราะเวลาที่กดดันสถานการณ์ที่กดดัน
ครับ อ่า อ่า ครับ
appetizer
อืม
ยากตรงที่เราต้อง prep ของให้เสร็จภายในเวลา
ครับ
ถ้าเป็น ตัวขนมหวานก็ต้องยาก
อ่า
ยากเพราะรายละเอียดมันเยอะและทุกอย่างอันนี้ยิ่งต้องเสร็จก่อนเวลามากไม่สามารถมาทำในเวลาได้เลย
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยทำให้ความยากมันแตกต่างกันครับ
งั้นแสดงว่าทุกอาทิตย์ที่สัปดาห์ที่คนบอกว่าคนนู้นได้ station นี่จริงๆมันยากหมด
จริงๆยากหมดครับครับอันนี้เดี๋ยวเรา
นี้เรียบร้อยแล้วผมเห็นแล้วปิดไฟคือปิดตรงนี้ปั๊บไปเลยให้ผมปิดก่อน
ปิดไฟได้เลยครับผม ใช่ครับแล้วก็เราจะเอาตัวซอสทัฟเฟิลมาเทใส่ตัวกระบอกปั่นครับ
ครับ ถ้าผมเทหกเนี่ยจบรายการเลยนะรายการวันนี้ผมอยากรู้วิธีการถือ balance ให้มันเทให้มันแบบไม่หกอ่ะมันต้องทำยังไงเชฟ
ครับผม ก็วิธีการถือ balance ใช่ไหมครับเราก็ถือเอาไว้แล้วก็ยื่นมือไปให้ไกลนะครับแล้วก็เทเลย
อ่า อ่า อ๋อ เอานี่คือถูกต้องใช่ไหมอ้าวเธอโท
<laughs> ไม่ใช่ครับ ก็
เราก็ตลกจริงก็ตลก
แค่ถือปกติแล้วก็เทลงไปเลยครับผม
เพราะบางทีแบบผมว่าเชื่อว่าทางบ้านหลายคนเวลาถืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเทหกนะแกงเกิงมันต้องเทหกนิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่ คือ
ตั้งใจฟังเชียว
เออ
แกล้งเพราะว่ากลัวเทหกใช่ไหมเมื่อกี้
<laughs>
ใช่กลัวเทหกเลยให้เชฟทำให้กลัวจริง
คือ พอเราเวลาเราเทปั๊บบางทีมันออกมาเยอะใช่ไหมครับก็อาจจะหมุนกระทะหน่อยนึงเพื่อให้เขาหยดเป็นสายเดียวกัน
ใช่ครับ อ๋อ
เพราะส่วนใหญ่เวลาหกปั๊บเนี่ยมันจะหกตรงขอบที่เวลาเราเทเยอะๆใช่ครับเราก็เทแค่สูงขึ้นนิดนึงเพื่อให้เขาทิ้งตัวลงมาในทางเดียวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาตัว
มันจะหกก่อนนิดนึงก่อนใช่ไหม ครับ
hand blender นะครับมาปั่นตัวซอสให้เนียนหน่อย
อ่า อืมถ้าอย่างบางบ้านไม่มีที่ปั่นแบบนี้ครับมันใช้มือไม่ต้องปั่นอ๋อใช้เครื่องปั่นได้เลยอ๋อ
เครื่องปั่นเลยครับ ใช่ครับใช้เครื่องปั่นได้เลยหรือเราไม่ปั่นก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดเราปั่นแบบนี้มันจะทำให้ตัวซอสของเรามันเนียนขึ้น
อ๋อ ครับ
มันเวลาเราไปผัดเคลือบเส้นเนี่ยมันก็จะดูสวยดูเนียนมากขึ้นครับ
อ่า
เออเรากำลังจะเริ่มบทเครียดกันแล้วนะครับ
จริงไหมเนี่ยมีเครียดอีกเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ย
เมื่อกี้กุ้งมันแค่ชิวๆครับ
เดี๋ยวมันจะมีอีก
ตอนนี้เราจะต้องเริ่มผัดเส้นแล้วครับ
เกิน5 นาทีแล้วครับ เกินมา10 นาที
เนี่ยครับตัวซอสมันก็จะเนียนเลยใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวอันนี้ครับพอผมมาให้ดูที่ซอสหน่อยละกันมันจะมีความเนียนกว่าปกตินะถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เครื่องปั่นอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ เวลาที่เราทานเข้าไปหนึ่งคำมันก็จะได้กลิ่นทัฟเฟิลได้ความเป็นเห็ดรวมไปอยู่ในซอสทั้งหมดเลย
นี่นะครับ แล้วทีนี้พอไปแข่งปุ๊บแล้วเนี่ยเข้าไปรอบชิงครับคาดหวังกับการเป็นแบบผู้ชนะขนาดไหนตอนรอบชิงอ่ะอยากรู้ในมุมลึกๆของเชฟ
ครับ จริงๆ ถามว่าความฝันเราอะอยากเป็นแชมป์อยู่แล้ว
ครับ
เหมือนทุกคนเลย
ครับ
ทีนี้เรามองข้ามช็อตไปถึงแชมป์เลยเนี่ยบางทีมันไกลเกินไปมาทำให้เราหลุดข้อผิดพลาดของเราเองในณวันนั้นๆผมก็เลยพยายามมองไปที่เป็น
ครับ
step by step
ครับ
ครับเดี๋ยวคราวนี้เราเอาเส้นใส่ได้เลยครับผม
งั้น step ของเราต่อไปครับผมอันนี้ก็คีบไหมผมต้องคีบไหมผมต้องเป็นครัวสะอาด
คีบได้เลยครับคีบใส่ได้เลยครับ
นะครับ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยว
วิธีคีบไงให้มันแบบไปทั้งหมดเลยหรือว่าเราโบ๊ะได้เลย
จริงๆเรา ถ้าโบ๊ะได้เลยเดี๋ยวมันจะเยอะไปครับ
ครับอ๋อครับ
เราอาจจะคีบเลือกประมาณเวลาเราใส่เส้นนะครับเราให้ดูประมาณให้มันได้ครึ่งหนึ่งของตัวซอสที่เรามี
ครับ
หรือมากกว่าครึ่งประมาณ 70% แต่อย่าให้มันปริมาณเยอะเท่าซอสครับ
ครับเฮ้ยผมตื่นเต้นมากเลยนะ <laughs> ผมทำครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ย
สังเกตดูมือจะเริ่มสั่นแล้วนะครับมือจะเริ่มสั่นแล้วนะครับ
นี่สั่นแล้วเนี่ย อึ๊บ
อันนี้ไม่ใช่อะไรที่สั่นหิวครับ
อ๋อแต่แล้ววิธีทำที่มันคีบแบบเนี่ยมันออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยเราทำไงฮะเวลาเราคีบอ๋อลงได้เลยใช่ไหม
<laughs> ครับ ก็ลงได้เลยครับไม่มีปัญหาใช่ครับผม
ครับงั้นต้องไปหมดเลยสรุป
อย่า ได้เลยครับ
งั้นไปหมดเลยแล้วกันครับปั๊บเข้าไปครับผม
โอเคครับเหลือไว้หน่อยหนึ่งเป็นพิธีครับ
ได้ครับเหลือไว้ถ่ายรูป <laughs> ครับ
<laughs> โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องเพิ่มครีมนิดนึงเพราะว่าตัวปริมาณซอสมันน้อยกว่าเส้น
มันเยอะกว่าแล้วครับ
เพิ่มครีมได้เลยครับผม
เชฟไม่จับมือแล้วตอนนี้เอาแล้วแล้วต้องใส่เยอะใส่น้อยครับใส่เยอะใส่น้อย
ไม่จับแล้วครับเมื่อกี้โดนเบรก วิธีให้เส้นเขาเหมือนเคลือบซอสทุกมุมใช่ไหมครับถ้าเราแค่คีบขึ้นเราแค่คีบขึ้นเฉยๆอย่างเงี้ยบางทีเขาจะยังไม่เคลือบเราก็
ครับ อ๋อ
คนเลยครับ
ครับ
คนได้เลย ทีนี้ครับไหนๆก็มาถ่ายการทำอาหารแบบ Juice Dining แล้ว
ครับ
มันก็ต้องมีคนแล้วก็ต้องมีตลบกระทะด้วยเชิญครับผม
โอ้โห <laughs> เมื่อกี้ผมแม่งหายใจดังเฮือก
เดี๋ยวผมเตรียมทิชชู่ไว้ให้ครับ
อย่างนี้เหรอไม่ขึ้นอ่ะครับทำไงถึงขึ้นอ่ะเราอยากรู้อ่ะ
โอเคครับ มันก็คือเวลาเราทำใช่ไหมครับ
อ่า
ก้นกระทะมันจะมีขอบอยู่แล้วเราแค่ดันไปข้างหน้า
ครับ อ๋อ
แค่ดันไปข้างหน้าครับไม่ต้องยกถ้าเรายกเงี้ยก็ไม่ขึ้นแค่ดันไปข้างหน้าแล้วดึงกลับ
อ๋อไม่ต้องยก อ๋อ
เบาๆก็พอครับ
<laughs> ไม่กล้า
<laughs> ลองดูครับเรามีทิชชู่แล้ว
คือเชฟเขาทำมาดีมากเลยนะเมื่อกี้แล้วเราจะไปดันข้างหน้า
<laughs>
อ๋อ
ไม่ต้องงัดขึ้นเลยครับแค่ดันไปข้างหน้าเฉยๆ
อ๋อ <laughs> ไม่ได้วะ
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพี่ลองจับไว้เลยครับผม
ผมจับไว้อ่ะ
รับปล่อยสบายๆครับผมสบายๆดึงแค่นี้เอง
พูดตื่นเต้นอ่ะไม่ดึงได้ไหม <laughs> ก็จริงๆผม พูดตรงผมก็อยากทำเหมือนกันไอ้ท่าเมื่อกี้แต่แบบผมไม่มั่นใจ ผมก็เลยแบบปล่อยเชฟไปเถอะร้านของเชฟอะเราจะไปทำอะไรให้มันพังได้ไงอะก็ร้านเขานะครับก็ เดี๋ยวผมจะกลับไปฝึกครับ
ใครทำเส้น <laughs> ได้ครับเดี๋ยวต่อไปเราขูดชีสลงครับผม
ครับผมครับ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะนี่โตเป็นหนุ่มมากเลยผมพวกไหนผมทำรายการมาเนี่ยนะครับ อ๋อ
ใช่ถ้าเราต้องการเส้นหนาใหญ่เราก็จะออกแรงเยอะมากขึ้นครับแต่ถ้าเกิด
อ๋อสมมุติผมลองออกแรงเยอะปุ๊บ
มันก็จะเป็นเส้นใหญ่ขึ้นใช่ครับส่วนอันนี้จะเป็นวิธีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะตัดเนยตอนจบ
อ๋อมันจะเป็นเส้นใหญ่ขึ้น ครับ
พอตอนใส่เนยเนี่ยอันนี้เราต้องใช้ความเร็วในการคลุกแล้ว
อืม อ่าตอนต้องไวต้องไวคุกอย่างนี้แล้ว
ถ้าเราคลุกช้าปั๊บต้องไวแล้วถ้าเราใส่ช้าปั๊บเนยจะแตกมัน แล้วจานนี้จะพังเลยครับ
อ๋อ เนยมันก็จะ
แล้วเราก็จะปาทิ้งเลยทันทีครับจานนี้
แล้ว สมมติปุ๊บผมก็ต้องคลุกเลยอ๋อ
ครับคนเลยคนเร็วๆเลยครับผม
ผู้ชมครับ ต้องไวนะครับ อ๋ออย่างนี้คือสมมติถ้าในรายการตรงนี้คือช่วงที่ต้องไวถูกปะ
ใช่ครับผม
อ๋อ ครับ
คือจริงๆเวลาช่วงที่เรา cooking เส้นนะครับเราจะต้อง cooking ไปด้วยความไวหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
มันจะทำให้เหมือนกับว่าเส้นเนี่ยเขาอืดไปเรื่อย
อ๋อไม่งั้นมันก็ยิ่งนี่ไปเรื่อยๆอ๋อครับ
ถ้าเรา take ใช่ครับถ้าเรา take time กับเขาเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เขาสุกไปเรื่อย
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการแต่งจานนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นวิธีการแบบเหมือนตกแต่งเส้นเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน
ครับ อ่าอ๋อเดี๋ยวเขามีจานผมด้วยเอาละงานนี้
แล้วก็ ใช่ครับ เราก็ม้วนเลยครับคีบก่อนแล้วก็ม้วนกับตัวนี้เลยครับให้เขาเป็นตัวช่วยบล็อกเราไว้ให้เรา
ครับ อ๋อ ครับ หิวเลยท้องร้อง <laughs> หายไปแล้วท้องร้องครับ อ๋อ
เขาก็จะขึ้นเป็นเส้น
อ๋อมันก็จะเป็นเส้นแบบนี้
ใช่ครับเราต้องการให้เขายาวแค่ไหนคือได้หมดเลยอยู่ที่เราเลยครับผม
ครับ อืม
แล้วก็กุ้งคีบมาวางเล็กน้อยครับ
ครับ อ๋อแต่งจานหน่อยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกลือทัฟเฟิลนะครับ
อ๋อใส่เกลือเข้าไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
เราก็ใส่เกลือทัฟเฟิลนิดนึงโรยหน้าหน่อยให้เขามีความหอมมากขึ้นนะครับ
อ่า ครับ
ลงไข่แซลมอน
อ่า
จองจานที่เชฟทำนะครับ
ได้เลยครับผม
ทีมงานไม่เคยไว้ใจผมเลยแม้กระทั่งทำรายการอาหารนะคุณผมพูดตรงผมก็แบบผมก็ตั้งใจทำนะทีมงานไม่เคยตั้งใจเลยนะครับผมว่าทางบ้านดูทำได้จริงๆผมพูดจริงผมทำจริงๆนี่ผมทำจริงๆครับแล้ววิธีการใส่ผักอะไรเงี้ยครับเราจัดยังไงครับวิธีการจัดผักของเรา
<laughs> ครับผม ก็อย่างของผมเนี่ยผมพยายามดูให้ balance ของเฉดสีมันเข้ากันใช่ไหมครับเรามีไข่แซลมอนเราก็จะพยายามไม่ให้เขาไปปิดไข่แซลมอนไม่ให้เขาไปปิดกุ้ง
ครับ อืม อ๋อ
แต่ให้เขาไปอยู่ในตามมุมที่มันจะทำให้เหมือนกับสีสันเขามันทำให้ดูเด่นขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อซึ่งตรงนี้แหละน่าจะเป็นสิ่งที่มันต่างจากคนอื่นความต่างของแต่ละคนใช่ไหมครับ
เหมือนเป็น ครับ ใช่ครับมันก็คือมันจะเป็นเหมือนกับไอเดียและเป็นศิลปะในตัวของเราเองว่า เราอยากให้มันออกมาเป็นแนวๆประมาณไหนอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
เนี่ย
แล้วอย่างตอน Hell's Kitchen มีเวลาจัดจานเยอะขนาดนี้ไหม
ไม่มีเลยครับ
ตอนนั้นอะ คือถ้าสมมติอะอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็คือต้องออกเป็นแบบนี้ป่ะฮะในรายการประมาณนี้ป่ะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็เลยจะกลายเป็น head chef ท่านเป็นคนลงดอกไม้หรือแต่งเองซะส่วนใหญ่ครับเพราะว่าผู้เข้าแข่งขันยังไงก็ไม่มีเวลาครับ
อ๋อ คือของเราได้ลำพังมาแค่กุ้งกับไอ้นี่ก็นี่แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
<laughs> ความกดดันที่เกิดขึ้นก็จะพาให้เรา เลิกลักเรียบร้อยเลยครับ
ครับอืม
แล้วผมขูดชีสลงไปนิดนึงครับ
นี่ โอ้ แล้วอย่างตอนที่เปิดประตูตอนรอบชิงอะครับ
ครับผม
ในใจคิดอะไรอยู่ครับตอนนั้น
ในใจคือลุ้น
คิดว่าประตูบิดไหมประตูบิดออกวะตอนนั้นอะ
เอาจริงๆผมไม่กล้าวางมือแตะเลยนะครับ
เออที่เปิดเบามากเลยอะ
พอเขาบอกว่าเดี๋ยวให้เอามือวางไว้ที่ประตูปั๊บผมไม่วางเลยผมก็แค่แบบแตะไว้เฉย
เออเออ เออ
กลัวว่าแบบเราเป็นคนมือใหญ่มือหนักแล้วพอไปโดนปั๊บเฮ้ยทำไมมันแข็งเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เดี๋ยวใจแป้วครับ
กลัวแล้วแบบกึก เออ ปืดปืด อ่าเออ ครับ
มันก็แตะไว้เฉยๆเลยลุ้นมากจริงครับช่วงเวลานั้น
อ่าแต่พอเปิดไปแล้วเป็นเราก็โอเคเลยใช่ไหมตอนนั้นเนอะ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันมะกอก extra virgin นะครับผมสามารถทานดิบได้
ครับ อ่า
เอามาทำน้ำสลัดได้แล้วก็โรยให้มีความชุ่มฉ่ำนิดนึงครับผมเรียบร้อยครับสปาเกตตี้ทรัฟเฟิลกุ้งและไข่แซลมอนครับผม
อืม แต่ยังไม่จบ
ใช่ครับเราจะแบบปล่อยผ่านไปแบบง่ายๆไม่ได้
จริงจริงอันนี้คือความสวยงามของเขาเรียกว่าอะไรของเชฟที่ทำให้ดูวันนี้
ได้ครับ
นะครับปั๊บ
เวลาเราคีบเราก็จะจับเหมือนกับว่าสมมุติมันขึ้นมาเป็นเหมือนกับ
ครับ
เส้นขนมจีนผมอธิบายง่ายๆให้ขึ้นมาเป็นแพรก่อน
อ่า ครับ อ๋อแล้วค่อยหมุน
แล้วค่อยมาหมุนใช่ครับเขาก็จะติดมาทั้งหมด
อ๋อครับสมมติผมคีบปุ๊บงี้ใช่ไหมฮะแล้วค่อยหมุนเนอะ
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อครับ
ตอนหมุนแล้วก็กดตัวคีบไปด้วยครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะหลุดไปเรื่อยๆ
อืม
ขณะนี้คุณเหลือเวลาอีก30วินาทีครับเร่งเลยครับ
ครับเชฟครับครับ ครับผมนี่อย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็ปึ๊บ
ใช่ครับผมเราก็วางก่อนเลยใช่
ปั๊บแล้วก็ดึงนี้ลงไปนะ
ใช่ครับผมก็
ปึ๊บ
ถูกต้องครับผม
ปึ๊บ
นี
นี่
่
แล้วก็ใส่กุ้ง
ต่อไปใส่กุ้งครับ
ครับแหมเฮ้ยผมมือสั่นจริงนะเนี่ยทำเล่นนะครับเนี่ย ลอกเลยวางปั๊บ ปึ๊บสมมติถ้าวางปึ๊บแล้วใช่ไหมครับอุ้ย
ครับผม
อย่างตอนจัดจานถ้าตอนไม่เป็นตอนแรกเชฟจัดไงอะตอนแรกๆเลยอะที่จัดไม่เป็นอะ
จริงๆตอนแรกๆที่ไม่เป็นผมจัดคือส่วนใหญ่เวลาผมจัดจานผมจะใช้เหมือนกับว่า ฟรีสไตล์เลยครับไม่ต้องมีกฎ
อ๋อ ครับ
เราพยายามใส่เป็นไอเดียแล้วถ้าเกิดว่าไอเดียนี้ที่เราทำแล้วมันยังไม่โอเคเราก็จะพยายามแก้มัน
เอากุ้งไว้ตรงอื่นได้ไหมอะต้องไว้ตรง
ได้ครับผมได้เลย
<laughs> เอากุ้งไว้นี้อันหนึ่งครับผม
ได้เลยครับทีนี้ต่อไปเป็นไข่แซลมอนครับ
ปึ๊บ ครับ นี่นะครับผม ยากเหมือนกันนะเนี่ยแบบทำให้ทันเวลานี่ก็เรียกว่ายากแล้วนะครับ
<laughs> ตอนนี้เหลือ20วิแล้วนะครับ
ครับจะพยายามครับ
เดี๋ยวผมจะนับถอยหลังเข้าดาวแล้วนะครับ
<laughs> ไม่ทันครับนี่ผมใส่ปึ๊บ ปึ๊บมันไม่ลงด้วยนะครับเนี่ย ปึ๊บ ครับผม
โอเคครับ
ครับ
แล้วก็โรยเกลือทัฟเฟิลเล็กน้อยครับผม
ครับผมเกลือแล้วก็ใช้นี่เลยเนอะ
ได้ครับ
ครับปึ๊บ
โรยให้ทั่วครับ
อ๋อครับ สักพักเค็มครับ
รับรองจานนี้ครับเราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะครับ
เรียบร้อยครับ
โอเคตัวนี้จะคีบง่ายกว่า
แล้วตอนนี้เราก็เป็นตอนแต่ง decorate เอ้ยแต่ผมว่าแต่งจานมานานมากเลยนะหมายถึงว่าถ้าตอนแข่งจริงมาทำไงให้ทันครับเนี่ยผมเริ่มอยากรู้เลยอ่ะ
คีบผักตกแต่งได้เลยครับ มันด้วยความชำนาญด้วยครับมันถูกบีบให้ต้องทันนะ
นี่ ครับ ใช่ไหมเพราะผมขนาดผมจับ
<laughs> ลองไหมครับลองผมบีบไหม
ไหนลอง
เหลืออีก 10วินาทีครับ
ครับครับเชฟ
10 9 8 7
เชฟ ครับครับ
หก ห้าเนี่ยครับมันได้แค่ไหนคือต้องแค่นั้นแหละ
สมมติผม5นี่คือจบมันก็คืออย่างนี้ไปเลยเหรออ๋อ
ใช่ครับก็ต้องยอมปล่อยแล้วครับบางทีเราอาจจะอยากแต่งให้มันสวยกว่านี้อีกแต่ว่าด้วยเวลาที่หมดแล้วเราก็ต้องคำนวณกับเวลาที่มันได้ด้วยครับ
ครับ งั้นประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับจะประมาณนี้ปึ๊บ
อ่า สุดท้ายครับขูดชีสโรยครับผม
ครับผม อ๋อนี่ทึบ
ผิดด้านครับ
ผิดด้านเหรอครับอ้าวโถ่เอ้ยแค่นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
นี่ครับ นี่
โอเคครับผมแล้วก็ตักน้ำมันมะกอกใส่เล็กน้อยครับ
ครับผม ครับ นี่นะครับ ปึ๊บ
เรียบร้อยครับผมพอแล้วครับไม่เยอะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเลี่ยนใช่ครับ
ครับช้อนเดียวเนอะ ครับ และนี่คือของผมครับแฮ่ นี่เฮ้ยก็กินได้อยู่นะก็ถือว่าอยู่ใน่ร้านนี้ได้อยู่แต่ต้องใช้เวลาหน่อย
นี ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่
อ๋อ ที่แปลว่าได้
ไม่ได้
มีอนาคตไหมคะตอนนี้ ผมพูดจริงเมนูนี้ผมว่ามันไม่ยากจริงนะผมว่าใครๆทำได้เชื่อผมผมว่ากลับบ้านไปทำได้เลยนะผมอยากให้ทุกคนแบบไปเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาดูเชฟบิวด้วยนะผมว่าไม่ยากจริงๆแต่เรื่องเวลา
<laughs>
ผมว่ามันต้องฝึกของแบบนี้นะฮะผมเชื่อผมไปคุยต่อครับ
ได้เลยครับ
ก็เรียกว่าเป็นเมนูที่ผมทำกันวันนี้นะฮะก็โหได้เรียนรู้นี่ผมครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
ได้เลยครับ
โอเคครับวันนี้ก็คุยกันเกือบทุกเรื่องแล้ววันนี้ขอบคุณเชฟมากๆเลยที่มาสอนผมทำอาหารครั้งแรกในชีวิตนะแล้วก็
ได้ครับ
เป็นเกียรติมากๆที่เชฟเป็นแขกคนแรกของรายการเราตามใจแขกแขกเลยทำอะไรให้ผมทั้งหมดเลยนะตรงนี้นะฮะให้ฝากร้านหน่อยครับผมว่าร้านเชฟยังไงครับ
ยินดีมากๆเลยครับผม ได้ครับก็ ฝากร้านอาหาร Juice Dining ด้วยนะครับผมอยู่อำเภอบางใหญ่ครับจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ครับ ครับ
ร้านเล็กๆที่พร้อมส่งมอบอาหารและความอบอุ่นให้กับลูกค้าทุกท่านครับ
ครับฝากร้านแล้วก็ฝากรายการของเราด้วยนะครับตามใจแขกครับรายการที่เราจะไปตามใจแขกรับเชิญครับแขกรับเชิญอยากทำอะไรเดี๋ยวเราทำด้วยนะครับก็วันนี้ฝากรายการของเราด้วยนะฮะติดตามได้ที่ช่อง
ได้เลยครับ
SPACEBAR นะฮะแล้วก็ติดตามได้ที่ Facebook SPACEBAR VIBE นะครับแล้วก็ทุกช่องทางเลยของ SPACEBAR VIBE นะครับไงก็ฝากด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณเชฟบิวมากๆนะครับผมที่มาพูดคุยกันนะครับขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะฮะไว้เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปให้ใครตามใจอีกเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมกับรายการเราครับตามใจแขกฝากด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ